ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มีคนอยู่ไหมก๊อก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  <laughs> เมจิช่วยเรียก ก๊อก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  เปิดประตู ยอง มา5 นาทีค่ะ เพราะว่า อยู่ๆก็อยากมา ยังไม่อยากไปอาบน้ำนอน ตอนนี้อยู่ข้างล่างคนเดียวค่ะ พ่อกับแม่ขึ้นนอนหมดแล้ว แล้วก็เหงามากเลย <laughs> มาแบบตรงใช่ค่ะ มาแบบไม่ได้คิดเลย อยู่ๆก็กดเข้ามาเลยค่ะ เพราะว่าเหงามากเลยค่ะ <laughs> ก่อนไปอาบน้ำนอน เพิ่งทำภารกิจสุดท้ายของวันนี้เสร็จค่ะ ก็เลยอยากมาหา ยังไม่อยากนอน ทุกคนง่วงแล้วเหรอคะ ง่วงแล้วเหรอ ทำไมนอนเร็วอ่ะ เดี๋ยวนี้หนูนอนไม่ค่อยหลับอีกแล้วค่ะ น่าจะเพราะว่า อยู่บ้านนาน ก็เลยไม่ค่อยหลับ หลับไม่ค่อยสนิท ไว้ไม่อาบน้ำเราก็ยังไม่อาบ เดี๋ยวเราก็จะอาบแล้วรอก่อน <laughs> เที่ยงคืนไม่ค่ะ อยากมานั่งจ้องทุกคนเฉยๆค่ะ <laughs> 5 นาทีเท่านั้น หนูขอเวลาแค่5 นาทีค่ะ ให้ได้ไหมคะ หนูขอแค่5 นาทีเท่านั้น เล่นกับหนูหน่อย หนูอยากเล่นด้วย ไม้เมจิก็ยังไม่นอนเลย ได้ทั้งชีวิต <laughs> ขอแค่5 นาทีค่ะ ไม่เอาทั้งชีวิต เราแบ่งกัน 5 นาทีไม่เกินหนูสัญญากับตัวเองว่าหนูจะอยู่แค่5 นาทีค่ะ <laughs> เพราะว่าไม่มีอะไรอ่ะ คือไม่มีอะไรจริงๆ แค่อยู่ๆก็ยังไม่อยากขึ้นไปนอน ก็เลยกดเปิดไลฟ์ค่ะ เปิดไลฟ์แบบไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ อยากอยู่ยาวๆเลย <laughs> พี่อยู่ได้ทั้งชีวิต ไว้วันหลังจะมาขอเยอะกว่านี้นะคะ วันนี้ขอแค่5 นาทีฮะ 3 นาทีจะ4 นาทีแล้ว ไวมาก ถือว่ามาส่งทุกคนเข้านอนค่ะ <coughs> มาส่งทุกคนก่อนไปนอนไง นอนหลับฝันดีนะ รู้ไหม น้องเนยรักนะ รักเหมือนกันค่ะ คาเวียร์ไม่ใช่ปลา คาเวียร์ไม่ใช่ปลาแล้วคาเวียร์เป็นอะไรคะ คาเวียร์เป็นที่รักของน้องเนยแง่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  มาบ่อยๆเลยได้ไหมคิดถึงทุกวินาทีเลย ได้เลยค่ะ ตอนนี้4 นาทีครึ่งแล้วนะคะ จะไปแล้วนะ เห็นไหมมา5 นาทีเน็ตลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลย คืนนี้ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนเลยนะคะ ขอให้ฝันถึงหนูด้วยนะจ๊ะ <laughs> จะได้ไม่ลืมหนู เข้าใจไหม บ๊ายบาย